พากันได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิซุบหน่อไม้ส้มครับผม
ซุบหน่อไม้ส้ม
ซุปใส่ผักอีอือทือ
พริกย่างหัวหอมเนาะ
นี่เอิ้นว่าซุป ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ส้ม
แต่ที่แน่ๆอย่าขาดอือทือนะ
เพิ่นเข้ากับผักอีทือพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเด้อครับ
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ
พากันได้หยังกินมื้อนี้
มื้อนี้ว่าสิซุปหน่อไม้ส้มครับผม
ซุบหน่อไม้ส้ม
ซุปใส่ผักอีอือทือ
อันเฮาเฮ็ดไว้เบิดแล้วเนาะพ่อใหญ่นี่ได้ซื้อเนาะ
แม่นครับ เลยสิเอานำเพิ่นน่ะครับมันจังซี่ล่ะ ยามพี่ยามน้องมาเฮาเฮ็ดได้อยู่ได้กินนำกัน
นี่ครับ นี่อือทือพ่อปอมว่า แต่ภาษากลางผมบ่รู้เด้อว่าเขาเอิ้นอิหยัง
เขาเจ้าสิเอิ้นข่าคือกันล่ะ
เพราะว่า
แต่ว่า
บ่ก็สิเอิ้นอึทือคือกันนี่ล่ะเนาะ
ผม ผมก็เพิ่งได้มากินอยู่นี่คือกัน
ค่ะ
คือถือนี่มันก็คล้ายกับข่าเดะ
นี่ครับ
แต่ว่าเรื่องฉุนเรื่องหยังมันนี่สิบ่สิบ่นั่นเดะ
เพิ่นสิเข้ากันกับพวกจั่งซี้
แม่นบ่
โอ้ยนี่น่ะ
พวกซุปหน่อไม้เนาะพ่อ
แม่นเพิ่นนี่ถึงกับซุปหน่อไม้ตั่ว
แต่ว่ากินกับแจ่วกับหยังนี่
ได้คือกัน
ก็
แต่มัน
สำหรับคนสิมักกินแบบ
อืม
กินแรงแรงกินได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าแบบคนที่บ่มักกินจั่งซี้เนี่ยคือบ่ไหวเลย
แต่ว่าหัวเพิ่นหัว
อ่า
สำหรับผมว่านะ
เพิ่นบ่ได้อยู่บ่ได้อยู่ในดินนี่หัวเพิ่นนี่ หัว
ดอก ดอกหัว
มันสิเป็น เป็นขึ้นมาทั้งทั้งเงามัน
มันเป็นดอกแม่นบ่
มีอยู่
เออ
มันสิเป็นก้อนลุ่มๆส่ำโป้มือนี่ล่ะ
ดอกมันสิเป็นดอกเป่าเป็น
ก็บ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเพิ่นเอิ้นอิหยังเนาะ
เออ <chuckles>
เพิ่นก็เชื่อคือกันนั่นล่ะนี่เขาเอิ้นว่าอือทือครับผม
อือทือ อือทือนี่สิหั่นใส่สดเด้อพี่น้องสิหั่นตัวอ่อนใส่แต่ตัวจั่งซี้เพิ่นน่ะสิหั่นกินกับ
แม่น คันคันเฮาสิปลูก
จ้ะ
แล้วก็สิมี หอมแดงกับพริกสด สีเขียว สีแดง แล้วก็หอมบั่ว ผักชีจีน สองอันนี้ก็สิปิ ปิ้งเด้อพี่น้อง จี่ แต่นอกนั้นสิใส่สดครับ
เบิ่งเบิ่งแล้วเพิ่นก็สิตระกูลเดียวกันกับบานบานไฟที่เขาเจ้าว่าไล่ไล่ผีปอบนั่นแหม <laughs> จ้า
เออแม่นแม่นแม่น เออแม่นครับ คล้ายคล้ายพวกหว่านไฟพี่น้องตัวนี้
ตะวันนี่มันสิสีขาวเดะ
จ้าหว่านไฟ
ตัวนี้มันสิออกแดง
มันตระกูลเดียวกันล่ะแต่ว่า
นี่คัน คันรู้มาปลูกเนี่ยเอาตัวนี้เด้อนี่
จ้ะ
ปักออกมาสิ
นั่นเป็นหน่อพร้อมพอดี
เอาไปถิ่มลงดินเลยนี่ ตัวนี้
คราวเดียว
ฝัง
คือเพิ่นนี่ปีหนึ่งยังเกิดเด้
อืม
หน้าแล้งบ่เห็นเด้นี่
ขึ้นเนาะ
แล้วเลยเด้นี่
หน้าแล้งก็สิหัวเหลือแต่หัวฝังอยู่ในดินพี่น้อง
อืม
พอฝนตกมาก็สิเริ่มแทงหน่อขึ้น
นี่ พอฝนตกนี่โผล่แล้ว เอาวันนี้เราสิไปต้มหน่อไม้เด้อครับบัดนี้
จ้ะ
ครับเพราะว่าเราต้มซุป เพราะมันต้มแกงต้ม อ่อมอิหยัง
อ่าจ้ะจ้ะพี่น้องยังมาเบิ่งนำกันอีกเทื่อหนึ่งจ้า จ้าพี่น้องวันนี้เราก็ต้มอันนั้นเรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้ก็มาย่างพริกย่างหัวหอมเนาะ
แม่นครับแม่น เสียบไม้จี้เลยพริกเราก็สิมีพริกสองสี
อืม
สี แล้วก็เราก็เสียบหอมแดงกับนี่จี่ ก็สิมีพวกที่บ่ได้จี่ก็สิเป็นพวกอีทือครับพี่น้องแล้วก็ หอมบั่ว ผักชีจีน
จ้ะ จ้ะ
อันนี้ผม หอม
หอมแรง จ้ะ เราย่างสุกแล้วจ้ะพี่น้อง
อันนี้
มันกระดำเลยครับเพราะว่าจี้
จี่ เพราะว่าจี่ นี่แหละครับผมคลาสสิกดี
ถึงดำมันกระดำสะอาดดอก
สิได้หั่น อันนี้ใส่ให้พ่อ
ทางในเป็นสีชมพูงาม
แม่นพี่น้องมันก็น่ากินแต่ว่าผู้ใด กินผักได้เด้อพี่น้อง
สีสันงามเดะ
เพิ่นสิ อันนี้ต้นมันจะกินได้เนาะพ่อต้นใบได้หมด
โอ้ยใบยังแซ่บครับ
นี่แม่นพี่น้อง
ใบเพิ่นก็เอามากิน คือ คือเรากินผักเนี่ย กับลาบกับหยัง
ผักอันนี้มันบ่แม่นว่ามันสิเกิด ทุกฤดูนี่ครับอันนี้คือคือหอมแดงเด้อครับเมื่อกี้แล้ว มันเขาจะเขาสิปอกใส่ซะกัน เพราะว่ามันมันดำหลายแล้วเขาต้องปอกปอกเอาทางใน อันนี้ตำ หอมแดงเด้อครับ อันนี้เขาสิสุกเด้อครับบัดเริ่มเด้เริ่มใส่หน่อไม้เด้อบัดหน่อไม้ก็สุกพอดี ใส่เข้าไป ใส่ให้ได้เนื้อได้หนังกัน โอ้ จะเสียเราสุกๆไหม เอาครับบัดนี้
ใส่เครื่องเลยพ่อใหญ่
บัดนี้ผมก็ใส่นี่ครับ ตัวซอยบักย่างจังเลยเด้อครับ เขาเอิ้นว่าอือทื่อเด้อพี่น้อง แต่แถวบ้านเขาเขาเจ้าเสียใจก็ว่าอือทื่อแต่ว่าทางภาคกลางหรือว่าภาคเหนือเขาเจ้าก็สิเอิ้น เอิ้นต้นแนวอื่นนั่นล่ะ แต่ว่าสิเป็นต้นเดียวกันนี่ล่ะนี่คือหอมเด้อครับ หอมก็ใส่ ที่กินก็ใส่อีกหน่อย นี่ ได้เนื้อได้หนังกันดีดี ใส่กันยังถึงอกถึงใจว่ะ วันนี้บ่ใส่ปูใส่ปลาเด้อครับ อาหาร อาหารแบบ พืชผักคักๆเด้อครับบัดนี้ เอา นี่แหนกใส่เข้าไปครับผม ปลาแดกใส่กับโอ้ยมันปลาแดก น้ำปลา คือปลาฮอก ใส่เข้าไปครับผม เค็มจะได้อะไรก็ได้
น้ำปลาแดกก็ข้นดีเนาะ
นี่ละจึงแมน เฮียใส่หมดได้บ่ห้อง
ว้าย
หมดโหนนี่นี่
พ่อใหญ่ปอมกินผู้เดียวตอนละ
เนี่ย
ห้าหกโอ้
เอาจังได้กันตัวเนาะ ตำแห้งมาได้เลยครับเดียดเข้าตาเลยดิ นี่เอิ้นว่าซุป ซุปหน่อไม้ ใส่อยู่เพราะว่าผม บ่กล้าใส่น้ำผมยันฟงเข้าตา เอาได้สมในส่วนกันเถอะวะ บ้านเรามีแต่ปลาน้ำจืดเนาะ มีปลาทูเค็มเนี่ยว้ายหมดคู่สิแตกมันต้องใส่เอา
ใส่ ใส่มันนี่ล่ะ
แม่นครับเพราะว่าบ้านเราบ่มีเราก็เลยบ่ใส่ เค็มก็เค็มหรือบาดหรือปลายหรือปลาทูเค็มก็ได้ ตัวน้อยๆเค็มๆมาคักอีหลีสิกี่ก็ได้ เค็มก็แซ่บคือเก่าเป็นปลา อ่า ซีมันก็เด้อพี่น้องเอ้ย ถ้ามันจางมันเค็มมันใดเขาก็จัง ใส่อีกไหม ยี่บุรส ซีมคำใหญ่กัน
อืม เป็นได้ปะไง
อืม
จ้ะพี่น้องเดี๋ยวหาพาข้าวสู่กินจ้า จ้ามื้อนี้แนวกินเราก็แล้วล่ะจ้าพี่น้อง
นี่ ตัวจินซอยอ่ะ
ครับพี่น้อง นี่ซุปหน่อไม้ส้ม ซุปหน่อไม้ดอง ซุปหน่อไม้ส้ม
แต่ว่าหมู่ทางไทยเพิ่นสิเอิ้นหน่อไม้ดองเนาะ
แม่นครับ แม่น
เราก็เอิ้นหน่อไม้ส้มจ้า
ทาง อีสานก็เอิ้นหน่อไม้ส้ม แต่ห่าลางพื้นที่เพิ่นสิเอิ้นจั่งใดก็บ่รู้เนาะ แต่อีหน่อไม้ส้มคือเรานี่ล่ะ
แต่ส่วนมากก็สิเอิ้นหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนี่ล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าเขาเจ้าผู้จังหนึ่งเขาเจ้าบ่ได้ฝานตัวน้อยปานนี้ดิ
แม่น
ตอนเปๆเราแกงนี่ล่ะ
เพียซ้ำเพีย
จ้ะ
ตอนใหญ่ใหญ่เนาะ
อันนั้นก็สิงามเนาะงามตา
แม่นครับ อันนี้เพิ่นสิฝานเป็นระเบียบเรียบร้อย
คล้ายๆคือเขาเจ้าว่า เขาเจ้าฝานตัวใหญ่เขาเจ้าไปแกงใส่หมู แกงใส่หมูสามชั้น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเขาเจ้าก็ไปผัด อันตัวน้อยมันสิเละเขาเจ้าว่ามันสิแม่นของเพิ่นอยู่นั่นล่ะ
คักพี่น้องคัก แซ่บหลาย
เพิ่นแกงกะทิจ้ะ
มันมันมีหลายๆแนวเด้ขอบคุณน้องไม่สมนะ เอา
อื้อฮือ
ใส่เข้าไปครับแต่ที่แน่ๆอย่าขาดอือทื่อเลยครับน้องไม่สม
อืม
อือทื่อมันเป็นโตโตมานำกันคักๆเด้นี่
ใส่ข้าวกับผักอีทือพี่น้อง
อื
ทีแรกผมก็เข้า ผมนึกว่าแม่นขิงเด้พี่น้อง
อืม ขิงก็ตั้งหัก อือทือก็ตั้งหัก
อืม
หวานไผ่ก็ตั้งหัก
ขิง ขิงน้อยมื้อหนึ่งสุดใจเคยเห็นบ่ ขิงน้อยน้อยที่หอม หอมแรงกว่านี้เดะ เป็นใบน้อยน้อยแหลมแหลม
อืม อันนั้นแหละผมเคยกิน
เออ อันนั้นเพิ่น เพิ่นสิซุบใส่หน่อไม้ อั่น เราเผาแหม กับใส่ อั่น ส้มปลาน้อยหมู่นั้น
อันนั้นเขาเอิ้นว่าขิงใบไผ่
เออ
ใบน้อยแหลมๆยาวๆ
อืม
ถ้าขิงอีหลีนี่หมูขิงหัวใหญ่นี่มันสิใบบักใหญ่
อืม คือ อั่น อิหยัง คือ อั่น
กระชายใส่กับปุ่นก็ต่างหากดิใบใหญ่กันดิ
คืออิหยังเกาะ คือหัว อั่น
กระชายนี่ มันต้องรู้ว่าผักมันเป็นผักแบบใดตัวแบบใดดิ
อืม
เข้ากันอยู่
มันถือก็เป็นนี่ตัว เจ้าเบิ่งทำเลแล้ว โอ้ อยู่บ้านสวนปลูกไง เมื่อมันปีใดว่ามาปลูกมา ปีกายนี่ปีใดวะ โอ้ปีแรงกบบัดใดอ่ะ ตัวนี้ว่าเป็นเป็นพืชไปเลยดิ กำลังแทงนอขึ้นเต็มอยู่ข้าง
อืม
เดี๋ยวว่าย้ำย้ำแดงเขาสิบ่เห็นเพิ่นดอกกันอยากกินก็กินได้อยู่เราต้องเอาเสียมขุดเอาอยู่จุดนี้แหละว่าซั่นยังสิได้
ยามแล้งมันก็แหะ มันก็หายไปคือกัน
หายเลย บ่คือคาเด้คานี่ยามแดงก็ ก็เห็นคือเก่าเด้ แต่เพิ่นนี่นี่จบเลยยามแดง เนี่ยกันฮอดฤดูฝนมันสิขึ้นมาจังซี่ล่ะ เจ้าเอิ้นว่าอือทือ เปรียบกันที่เพิ่นนี่
อืม
มาคือครับพี่น้องเอ้ยมันเขาจะนำกันเรื่องมันนี่ก็ได้เฮากับ เนื้ออยู่ในกินมันนี่ก็เป็นซุปหน่อไม้เนาะซุปหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปแต่งรถแต่งแล้วเรียบร้อยซะเกิน เดี๋ยวสุดใจก็แม่ท้องละเป็นเพศหน่อไม้ส้ม หวานต้นสามสามนิ้ว
เป็นในกินหัวแก่มัน
อืม อืม
เส้นเส้นก็บ่สิบ่เส้นใหญ่คือข่าเนาะ
อืม
ปกติเรามื้อนี้เป็นยาเหมือนกัน
เออคือพี่น้องคือ มันต้องคนที่กินเป็น กินมักกินผักนะเอ้า
อา
ถ้าคนบ่มักกินผักหัวแก่สิกินบ่ได้เดะ
มัน มันฉุนแรงบ่
ถ้าสิกินแบบ กินกับหัวอ่อนคนละอย่าง
อา
อืม แต่ว่าถ้าคนกินมักกินผักกินโอเคพี่น้องแซ่บ แต่สำหรับผมผมสิกินพวกผักพวกหยังได้ง่ายอยู่ เสื้อผ้าพวก คนว่ากินผักได้นิดหน่อยนี่คือจบเลย
อืม
ผักบ่ได้ปลูกอยู่ไผเบิ่งอันนี้ผักเขาปลูกอยู่นี่ พวกขิง พวกขิงพวกอีทือที่เขาต้องปลูก มันสิสูญพันธุ์บ่แม่นหยังดอก แต่คันขยายบ่โดนดิ ขยายไปขยายไปนี่โอ้ย ผักที่เป็นของธรรมชาติจริงๆเนี่ย คันเขาเจ้าปล่อยงัวไปหม้องใดเขาย่างนำก้นงัวโลด เจ้าไปกินก้อนงัวคันกินก้อนงัวดีบ่ดีเจ้าของตาย
อืม
ถ้างัวบ่กิน เขาจะไปกิน คันงัวไปปุ๊บเนี่ยมันได้กินผักดอกเหลืองนำกันแท้หมดล่ะ
ครับ
กินจำเงาจำเงาสิ เขาไปเห็นว่าโอ้ พอได้ใส่ออมปลาไหลแนวสิมา จนอะไรเงาออกไปนี่ นั่นน่ะเดี๋ยวรถให้มันกิน แต่มันย่างกายนี่ยาเลยแท้ บ่ตายกับปากเบี้ยวปากบิดไปนั่นล่ะ <laughs> แต่หัวนี่สัตว์นี่จักคนคักบ่ดี โอ้ ขนาดน้องไม้ดวงแท้ดิ เริ่มเรียบบัด เริ่มทำงานเรียบบัด
ไอ้ ไอ้นี่เราก็แกะ เราเอาไปแกงใส่หน่อไม้ได้บ่พ่อ
ได้แล้วเนาะ
อีทือนี่
อันนี้ได้แล้วเนาะ
ใส่หน่อไม้แกงแกงหน่อไม้มา
อืม อืมได้
เราเอาอีทือใส่ได้อยู่บ่
ได้ได้
มันแซ่บพี่น้องตัวนี้
แต่บักแข้งแท้บ่แซ่บมันอยู่ถือยังแจงเลยเนาะ อยู่ถือจังกันตัว
หรือว่าให้ ถ้าคนทันได้เคยกินเนี่ยพยายามกิน อ่อนอ่อนกินยอดมันกินหน่ออ่อนมันซะ
จ้ะ
ถ้ากินตัวแก่มันแล้วสิรู้ว่ามัน มันรสฉุนจัดโพด
จ้ะ อืม แซ่บคักบ่
นี่ละฤดูกาลของมัน อือถือนี่สิออกความกันกับหน่อไม้ เพราะเขาเป็นของคู่กัน
อืม
ถ้าหน่อไม้บ่ออก กูก็บ่ออกนี่มันเว้ากันล่ะ
อืม
ถ้ามึงออกออกพร้อมกันนั่นว่า
อืม
เวลาเขาเคียนไปเผาไฟเนี่ยมาเคียน ต้มซุปเส้นจะดังไหม
ครับ
จะมาซุปปะนี่บัดนี้บ่ต้องซุปใส่เพิ่นดิวะเนี่ย
อืม
ซุปต้านหน่อไม้ ฝานต้องได้กินกับว่าซั่นโอ้ยมันถือกันกันยังว่าเนาะ
อืม
มันหน้าเดียวกัน ถ้าถ้ากูบ่ออกมึงก็บ่ออกมันเว้ากันกับหน่อไม้ นี่ครับอือทือบ้านเฮาเอิ้นว่าอือทือเนาะบ้านอื่นเขาสิเอิ้นได้กะเขาเจ้าก็ ขอโทษขออภัยนะครับบ้านเฮานี่เอิ้นเอิ้นอือทือนะครับอือทือบ่แม่นคา ระบ่แม่นฉิง
แม่นครับ
แล้วก็บ่แม่นหวานไฟ อือทือนี่ต้นเขียว หน่อแดงสุดแต่ว่า สิใหญ่กว่าหวานไฟเดะ ต้นเพิ่นน่ะ ใหญ่กว่าหวานไฟแล้วก็หัวใหญ่กว่ากัน หวานไฟนี่สิจืดกว่านี้ อ่อนกว่านี้อีก มันเป็นหวานไฟ นี่แหละครับการปลูกอยู่ปลูกกินผมก็ เก็บเป็นน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละครับพอหน้าฝนจะก็ได้ต้นได้ดอกเกิดขึ้นมาก็ได้ มันดีละ ขอบคุณคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับทุกผู้ทุกคนหรือว่าไทย ไทยหรือว่า สุพรรณ สุพรรณน้องสุพรรณ เกิดรุ่นพอประมาณสองสามปีเราก็ได้ แต่ว่าจากธรรมะวันว่าซองหรือว่าทุกผู้ทุกคนนะครับมาผมก็ต้อนรับบ่เบิด บ่ว่าคนนั้นผู้นี้นะครับบ่ว่าคนไกลคนไกลผู้ใดมากก็ ให้ได้อยู่ได้กินให้อิ่มน้ำสำราญกินผมบ่ย้านคันเอาไปขายผมย้านอยู่ คันได้กินมากครับเฮาคนเฮาก็กินได้ใช้อิ่มหน่อยแม่นบ่
ครับพ่อ
อิ่มแล้วเซา มันยัดใส่ปากก็ก็บ่กิน
อือฮึ
คันอิ่มแล้วน่ะ นี่แหละครับมื้อนี้ผมก็ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ ผู้กดไลค์กดแชร์ก็ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขเจริญเด้อครับ ไปไสมาไสจังซี่ก็ ขอให้ตลอดปลอดภัยทุกผู้ทุกคนเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่น้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดี